ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นอะ
พี่สาวช่วยผมด้วย มีคนไล่ทำร้ายผมอยู่
เฮ้ยหยุดดีๆนะเว้ย
เกาะแน่นๆนะน้อง
เฮ้ยหยุด โอ้คุณหนู แค่จะมาพาไปกินข้าว ทำไมต้องวิ่งหนีผมด้วยวะ
ฮะอะไรนะลูกชายฉันหายไปงั้นเหรอ
เดี๋ยวสิครับบอส โอ้ยจะไปไหนอีกเนี่ยบอส
นี่ค่อยๆกินดิเดี๋ยวก็ติดคอหรอก
นี่เป็นมื้อที่สุขที่สุด และอร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย
น่าสงสารจังเลยเนาะ
กลิ่นอะไรเนี่ย เฮ้ย เด็กนี่มาจากไหนเนี่ย ตั๊กอย่าบอกนะว่าอีเด็กเนี่ยเป็นลูกติดของแกอะ
โอ้ยไอ้แกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ยลูกตรงลูกติดอะไรกันผัวเนี่ยฉันยังหาไม่ได้เลย เด็กคนนี้เนี่ยฉันเก็บมาจากข้างทางต่างหาก
ฮะ นี่แกไปเก็บลูกคนอื่นมาได้ไงเนี่ย อีเด็กนี่เป็นหัวขโมยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้กลิ่นเด็กหัวขโมยแถวนี้ด้วยอ่ะเหม็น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 
นี่ป้า ที่ผมยังไม่รังเกียจกินน้ำหอมราคาถูกของป้าเลย ฉุนเนี่ยมันจะกินไม่ลงแล้วเนี่ย
นี่แกเรียกใครป้าฮะอีเด็กแกแดด แต่ว่าฉันไม่เสียเวลามาเสวนากับเด็กเหลือขออย่างแกหรอกนะ เพราะว่าวันนี้ฉันต้องไปสัมภาษณ์งานที่บริษัท 991
บริษัท 991 นั่นบริษัทของพ่อแล้วนี่
เฮ้ย จริงเหรอเยลลี่ฉันก็จะไปสัมภาษณ์งานที่บริษัท 991 เหมือนกันเลยอ่ะฉันจะไปตอนบ่ายเนี่ยนี่ไงฉันเตรียมชุดไว้แล้วงั้น เราไปพร้อมกันเลยไหม
อย่างแกเนี่ยนะได้ไปสัมภาษณ์งานที่บริษัท 991 กรุ๊ปด้วย ฉันว่าแกลืมไปเถอะตั๊กเขารับแค่ตำแหน่งเดียวเนาะอย่างแกจะสู้อะไรฉันได้
เอางี้ไหม งั้นผมบอกพ่อให้รับพี่เขาทำงานให้
นี่เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยอย่าโกหกได้ไหมเพ้อเจ้ออยู่นั่นแหละแล้วถ้าโกหกอีกเนี่ยพี่จะไม่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้กินอีกแล้วรีบกินแล้วก็รีบกลับบ้านไปหาพ่อเลยไป
ไม่เชื่อก็ตามใจ พี่สาว เสื้อของพี่ไปโดนอะไรมา เลอะหมดแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปแล้วตอนไหนอะ จะเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่ทันละ ช่างมันเถอะรีบไปกันดีกว่า
ขอโทษที่มาสายนะคะฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะยังทันอยู่ไหมคะ
นี่คุณมาสัมภาษณ์งานสายขนาดเนี้ยผมไม่รับแล้ว คุณหนู
ไม่รับแล้วเหรอคะ งั้นฉันขอโทษนะคะที่มารบกวนอะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ ยังมีตำแหน่งว่างอยู่ที่หนึ่งพอดีเลยครับผมว่าคุณน่ะเหมาะสมนะครับ
นี่ แปลว่าคุณจะรับฉันเข้าทำงานเหรอคะ
ครับ
บัตเทอร์พี่มีงานทำแล้ว
ตั๊ก นี่ แกได้เข้ามาทำงานที่นี่ด้วยเหรอ ไหนบอกว่ารับแค่ตำแหน่งเดียววะ หัวหน้า
อะไรของเธอเนี่ย
ดูพนักงานใหม่สิคะเข้ามาทำงานวันแรกก็พาลูกมาทำงานด้วยซะแล้วค่ะ
อะไรนะนี่ทำไมเธอทำตัวไร้มารยาทขนาดนี้ อุ้ย คุณหนู ไอ้หนู แล้วเธอไปยุ่งอะไรกับเขาด้วย คนเราเนี่ยนะมันต้องมีสถานการณ์ฉุกเฉินกันบ้างและยิ่งสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยเรายิ่งต้องเห็นใจกันละกัน แล้วการเอาลูกมาด้วยเนี่ยมันผิดกฎบริษัทตรงไหน ฮะมีเขียนไว้หรือเปล่าไม่มี
บัตเทอร์รีบขอบคุณหัวหน้าเขาสิ
ไม่เป็นไรหรอก ไปทำงานได้แล้วปะ
บัตเทอร์เลิกงานแล้วกลับบ้านกัน
หัวหน้าคะหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าดูตั๊กสิคะเลิกงานปุ๊บกลับบ้านปั๊บเลยค่ะดูค่ะตรงเวลาเป๊ะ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 เลย
แล้วทำไมเธอถึงได้เคี่ยวขนาดนี้เนี่ยฮะขึ้นมาเป็นผู้จัดการแทนฉันเลยดีไหม เลิกงานเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับบ้านสิแต่อยู่บริษัททำไมมันเปลืองไฟ
ฉัน
นี่ตั๊กเลิกงานแล้วก็รีบกลับบ้านนะรีบไปดูแลคุณหนู ไอ้หนูเนี่ยพาไปกินข้าวไป สงสารเด็กมันนะ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า ไปกันเถอะบัตเทอร์เย็นนี้เนี่ยเรากินอะไรกันดี
ชาบู
โอ้บัตเทอร์นี่จะกินอะไรขนาดนั้นเนี่ยทำอย่างกับไม่เคยกินชาบูอย่างนั้นแหละค่อยๆกินก็ได้ไม่มีใครเขาแย่งหรอก งั้นเดี๋ยวบัตเทอร์กินก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่เอาเสื้อไปซักก่อน
เฮ้ย พี่สาวคนนี้ขี้บ่นจริงๆเลย แบบเนี้ยจะเอามาเป็นแม่ดีไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตีแกช่วยถือดีๆหน่อยได้ไหมวะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่บอสตั้งใจซื้อมาให้คุณหนูเขาเลยนะเว้ยมันแพงนะเนี่ย
แล้วคุณชายไม่มาจะให้ผมเอาของขวัญวางไว้ตรงไหนก่อนดีนะครับ
เรื่องแค่นี้เนี่ยมึงต้องถามเหรอมึงก็ตั้งไว้บนโต๊ะนี่ไงแล้วก็รีบไปจัดงานวันเกิดให้คุณหนูก่อนแล้วค่อยมาเอา
ครับ
ยากเหรอวะ โอ้ย
แล้วผมต้องไปทางไหนแล้วครับ
มึงไปทางนู้นกูไปทางนี้ ไป
มีแผนดีๆสำหรับกำจัดเพื่อนรักละ
นี่ แม่บุญธรรมของแกไปไหนแล้วล่ะ
ไปหาผู้อำนวยการเพื่อฝึกอบรมพนักงานใหม่อยู่
แบบนี้ก็โอกาสดีเลยดิ
เอ๊ะ ไอ้คำว่าธุรกิจภาษาอังกฤษนี่มันเขียนยังไงนะ ฉันลืมได้ไงเนี่ยเขียนว่าอะไรวะ
แค่คำง่ายๆคุณยังไม่รู้ แบบนี้ยังมาทำงานอีก
นี่ พูดจาให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่หน่อย ไหนถ้าแกเขียนเป็น ลองเขียนให้ฉันดูหน่อยสิอ่ะ
เขียนก็เขียน
ว้ายตายแล้วนี่แกเขียนของขวัญบอสได้ไงเนี่ยบอสซื้อมาแพงมากเลยนะแกกล้าเขียนได้ไงฮะ
แต่คุณเป็นคนบอกให้ผมเขียนให้ดูเองนะ
ว้ายว้ายแล้วว้ายแล้วว้ายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอะ บัตเทอร์เป็นไรไหม
ตักฉันว่าแกมีปัญหาแหละอีเด็กที่แกพามาเนี่ยมันก่อเรื่องมันขโมยของขวัญบอสมาแล้วก็มาเขียนเล่นแบบเนี้ยของบอสเสียหายแบบเนี้ยแกจะรับผิดชอบไง
แต่ฉันว่าบัตเทอร์ไม่น่าจะทำเรื่องแบบนั้นนะ นี่แกกล่าวหากันมั่วๆหรือเปล่าอะไหนอะหลักฐานมีไหม
ทำไมจะไม่มีล่ะฉันถ่ายไว้หมดแล้วจ้ะนี่
แต่ป้าเป็นคนให้ผมเขียนให้ดูเองนะ
นี่ หัวหน้าฉันบอกแล้วไงคะว่าอย่าอนุญาตให้พนักงานพาลูกเข้ามาในบริษัทที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะคะฉันว่าแล้วว่ามันต้องเกิดเรื่องขึ้นเห็นไหมคะมันเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะแบบนี้หัวหน้าต้องไล่มันออกไปเลยนะคะ
เรื่องไล่ออกเนี่ยผมไม่กล้าหรอกครับ
ทำไมอะคะนี่ มันสร้างความเสียหายขนาดนี้หัวหน้ายังจะเอามันไว้อีกเหรอคะ
ต่อให้เขาทำลายข้าวของอะไรก็ตามในบริษัทเนี่ย ผมก็คง ไม่ไล่เขาออกหรอกครับ
เพราะอะไรคะอีเด็กเนี่ยมันวิเศษวิโสมาจากไหนคะ
วิเศษมาจากผมไง เพราะเขาคือลูกของผมเอง และของขวัญชิ้นนี้ผมเป็นคนซื้อให้เขาเองแล้วผมมีอะไรอยากจะถามคุณข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าลูกชายของผมสร้างสรรค์งานศิลปะบนกล่องของขวัญของตัวเอง แล้วมันหนักส่วนไหนของคุณเหรอครับ ใช่ไหมประเทศ
ลูก นี่แก คุณบาเทอร์คุณบาเทอร์เป็นลูกของประธานบริษัทเหรอคะ
แสบมากนะรวยก็ไม่บอกกันก่อน
ผมก็บอกไปแล้วพี่ก็ว่าผมโกหกอ่ะ
ผมไล่คุณออก เชิญออกไปจากบริษัทของผมได้แล้ว ส่วนคุณ
ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแผนกและได้เป็นเลขาส่วนตัวผมด้วย
ฮะ
ก็พี่เขาทำชาบูอร่อยอ่ะผมชอบ แถมพี่เขาโสดด้วยนะพ่อโสดเปล่า
ร้ายนักนะประเทศ
ครั้งแรกที่พบเธอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวายแค่รอยยิ้มที่ส่งมา ก็หวั่นไหว
พี่น่า